ภาษาไทยวันละคำวันนี้ ขอเสนอคำว่า ตรงตามคชลักษณ์
ให้ยา ไปดูมาจากไหนเพื่อน
คือ TikTok ครับ ช่วงนี้บอกเลยว่า
ไม่จริงเหรอ
TikTok มีคนเอามาลง เหมือนกับว่า
อ่า
เขาบอกว่ามันมี น้องเขาหัวเราะ คือมันมีคน create คำนี้ขึ้นมาโดยที่
อืมอืมอืม
เขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะกลายเป็นความหมายนั้นได้
อ่า
แล้วเขาก็หัวเราะ ซึ่งคนหลายคนน่ะ มันดันเข้าใจคำนี้ไปในทางที่ต่างกันเว้ย
อ่า
หมายความว่า คชลักษณ์เดิมๆครับ มันคือตำราช้างเว้ย มันจะมีคชลักษณ์กับคชกรรม ตำราในการจับช้าง ตำราในการดูช้างอะไรของเขาอ่ะ ซึ่งอันนั้นเรารู้ตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเรียนในภาษาไทยในประวัติศาสตร์เรามันมีใช่ไหม
อืม
คชลักษณ์ไอ้ที่คนเขา
จ้ะ
TikTok เข้ามาว่ากันเนี่ย มันคือ ด่าว่าอ้วนเหมือนช้าง
อ๋อเป็นการ assume size
บูล ลี่เอาง่ายๆเป็นการ create คำบูลลี่ขึ้นมาจากคำปกติ
เดี๋ยวไซส์บิวตี้อ่า บูบี้ อ่า
ทั้งที่ผู้ชายใช้คำนี้นะ ว่าสวยงาม สวยหายากว่าง่ายเปรียบผู้หญิงเป็นช้างเผือก
อย่า อย่าอันนี้ผมขอ offend เลยอันนี้ได้ยินเขามาอีกทีนะ I know the guy who know the guy
<laughs>
<laughs> รู้สึกเหมือนแบบว่า คืองี้คุณ ถ้าหากว่า รุ่นคุณพ่อคุณแม่เราลงไปขึ้นไปนะต้องใช้คำนี้นะคือดั้งเดิมโบราณเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย คุณนำเข้าหญิงขายบริการเนี่ยนางพาสเนอร์เนี่ยสมัยโบราณเนี่ยหรือขายตัวนั่ง drink สมัยก่อน
โหเหี้ยเก่ามาก มึงเกิดยุคไหนเนี่ยใช้คำนี้เนี่ย
อ่า อาบอบนวดยุคเก่าสมัยก่อนเนี่ย
อ่า
เขาจะ มาจากทางภาคเหนือ ทางภาคอีสานอะไรอย่างนี้ต้องไม่เข้าใจไม่เกี่ยวกับภูมิภาคนะอันเนี้ย
เท่า ทั้ง อ่า
ไปพูดง่ายๆไปซื้อลูกสาวเข้ามาแล้วเข้ามาชุบตัวในเมืองหลวง
อืม อืมอืม
สมัยก่อนคุณเอามา
แล้วแล้วมันเกี่ยวคชลักษณ์ยังไง
ขายอย่างนี้ไม่ได้นะ มันจึงต้องไปหาสมัยก่อนเนี่ยช้างเผือกเนี่ยตรงตามคชลักษณ์เนี่ยคดก็ชดช้างใช่ไหม
อ่า
มีความเป็นช้างเผือกเนี่ย
ลักษณะของช้างคชลักษณ์
ลักษณะดี ถึงไปจุจูงเข้ามาเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เวลามีเด็กใหม่อาบอบนวดเข้ามาเขาจะบอก
อันนี้ผมนึกออกที่นึกที่คุณบอกออกแล้ว
พี่
มันคือเหมือนกับการนี้ป่ะ ที่ผมเคยได้ยินมาสมัยก่อนมันคือการที่ว่าถ้าเราเจอช้างเผือกสวยๆงามๆ
ก็จะจูงมาถวายกษัตริย์
พันธุ์ดีอะจะต้องจูงเข้าเมืองมาถวายกษัตริย์
จูงมาถวายกษัตริย์สมัยก่อนถือเป็นมงคล
อ่ะอันนี้ก็คือ เหมือนก็คือล้อกันว่าแบบ
เป็นของหายากจากในป่าและ item พูดง่ายประมาณนั้น
อ่าสวยๆ